สุขสบายดีเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องใบลมคนสวนชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะพายกะต่าเนาะ มาเก็บผักเนาะพี่น้องเนาะ ผักตำนินหรือผักตำลึงเนาะพี่น้องเนาะ เก็บอยู่สวนมันเฮาเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสวนมันเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เก็บผักตำลึงนำกันพี่น้อง หญ้าก็ฮกละพี่น้องเอ้ย มันต้น หากะเสียหญ้าแล้ว มาเบิ่งอีกเทื่อนึงแล้วฮกคือเก่าอีกเลยพี่น้อง เฮาบ่ได้ฉีดยาเนาะ นี่ก็สิเป็นสวนมันต้นเฮาเนาะ แต่หญ้าฮกพี่น้อง นี่ก็สิมาเก็บผักนะพี่น้องเนาะ เก็บผักไปลวกกับแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ บ่อนเฮาสิเก็บผักเนาะพี่น้องเนาะ มันขึ้นอยู่นี้เนาะ แต่ยอดงามๆ พี่น้อง แต่ยอดงามๆ พี่น้อง ผักตำนินเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสวนมันเนาะ สวนมันเฮา เก็บผักนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิดึงเอาแบบนี้เลยพี่น้อง เก็บไปกินกับแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ ลวกจ้ำแจ่ว แซ่บพี่น้อง มีประโยชน์อีกผักตำนิน เกิดตามธรรมชาติเนาะ แต่ยอดงามๆ นี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ยอดงามๆ พี่น้อง ใส่กะต่าไว้เนาะ อันนี้ก็สิเป็นผักที่เฮาเก็บแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ได้หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ ดีกินเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนๆ เขียวๆ งามๆ เอา คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พี่น้อง ไว้พบกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เอา สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี